คลิปนี้เป็นลิขสิทธิ์ของวัดเขาวง ถ้ำนารายณ์ ห้ามดัดแปลง ตัดต่อ ตัดทอน หรือแต่งเสียง ห้ามคัดลอกเพื่อนำไปเผยแพร่ทางช่องทางอื่น และห้ามแสวงหาผลกำไร หรือผลตอบแทนจากการเผยแพร่คลิปโดยเด็ดขาด เสียงจากถ้ำฉบับพิเศษ บนเส้นทางพระโยคาวจร สายฟ้า อารัมภบท หากท่านผู้อ่านเป็นพุทธศาสนิกชน คือเป็นผู้นับถือพระพุทธเจ้าจริงๆแล้ว ท่านก็ต้องเชื่อว่าพวกเรานี้เวียนว่ายตายเกิดกันมานับชาติไม่ถ้วน และการเวียนเกิดนั้นก็เกิดมาเพื่อทำความดี หนีความเลวให้จบสิ้นสุดสาย มีพระนิพพานเป็นที่สถิต อยู่สุขสบายไม่ต้องลงมาเกิดให้มันมีทุกข์อีกต่อไป พวกเราทั้งหลายนี่ ก็ไม่มีใครจะรู้ว่าเราเกิดมากี่ชาติกี่หน รู้แต่ว่าขณะนี้บุญคุณความดีของเรายังไม่พอ รู้แต่ว่าความเลวความเศร้าหมองในใจเรายังไม่หมดสิ้น รู้แต่ว่าเราจะต้องเดินทางต่อไปอีก จะอีกกี่ชาติ กี่ปี กี่วันเรารู้ไม่ได้ แต่เรามั่นใจว่าตราบใดที่เรายังต้องเกิดอีกต่อไป เราขอเกิดมาพบพระพุทธศาสนา ขอให้ได้พบพระอรหันต์เป็นครูบาอาจารย์ จะได้มีท่านเป็นผู้ชี้นำให้เดินต่อบุญเติมบารมีได้อย่างมั่นใจต่อไป จนตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน กว่าจะอารัมภบทจบนี่เหนื่อยเลย ไม่ถนัดเขียนหนังสือ แต่ที่เป็นข้อความที่ให้อ่านกันได้นี้ ก็เพราะความประทับใจของผู้เขียนที่มีต่อพระสงฆ์องค์หนึ่ง จะเรียกว่าความประทับใจก็ยังน้อยไป ที่จริงผู้เขียนยอมมอบกายถวายชีวิตเป็นศิษย์ ให้ท่านด่าว่าสั่งสอน และยอมให้ท่านด้วยศรัทธาเต็มใจไม่คลางแคลงสงสัย จากวันนั้นที่ท่านเมตตารับเป็นศิษย์จนถึงวันนี้ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็เป็นเวลา สามสิบสาม ปีเต็ม แม้พระคุณท่านจะสิ้นชีพทิ้งสังขารไปแล้ว แต่ผู้เขียนก็ยังยินดีมอบชีวิตถวายปรนิบัติบูชาคำสอน และปฏิปทาของท่านต่อไป จนหมดชีวิต พระคุณท่านองค์นั้นก็คือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าสุง หรือพระราชพรหมยาน ตามที่เรียกขานกันในสายการปกครองคณะสงฆ์ แต่ผู้เขียนเรียกพระคุณท่านตามใจปรารถนาว่า พ่อ เพราะพ่อได้มอบชีวิตใหม่ให้แก่ผู้เขียน เป็นชีวิตที่ผู้เขียนใฝ่หามานานนักกว่าจะสมปรารถนา ก่อนที่จะได้พบพ่อ อายุผู้เขียนก็ล่วงมาถึงสามสิบปี เป็นสามสิบปีที่งุนงงว่าเรานี่เกิดมาเพื่ออะไร ที่แท้เราต้องการอะไร ก็ยังหาคำตอบไม่พบ ชีวิตฆราวาสปุถุชนที่ศีลห้าไม่ครบนั้น ไม่มีคุณค่าสาระที่จะนำมาเขียน แม้แต่ตัวอักษรเดียวก็ไม่อยากจะจารึกถึง แต่ผู้เขียนอิ่มใจและเต็มใจเขียนออกมาก็เพราะชีวิตช่วงนั้นของผู้เขียน เป็นชีวิตที่ตื่นเต้นและสดใสที่สุดเมื่อได้พบพ่อ เป็นช่วงชีวิตที่ปลื้มใจว่าพระอรหันต์องค์นั้นยังรับเราเป็นศิษย์อีกด้วย แต่ท่านเอ๋ย ลีลาการรับศิษย์ของท่านช่างลืมไม่ลงช่างตราใจ สะใจคนหยาบอย่างผู้เขียนอะไรอย่างนั้น ขอให้ท่านผู้อ่านที่อดทนอ่านอยู่ได้ถึงตอนนี้ โปรดทราบว่าผู้เขียนไม่ได้เขียนถึงชีวิตของตัวเอง แต่เป็นการน้อมบันทึกยืดอกประกาศถึงพระคุณอันไม่มีประมาณของพ่อ ของครูบาอาจารย์ผู้ชุบชีวิต และจูงผู้เขียนให้มายืนอยู่บนทางสู่พระนิพพานที่ปรารถนามานานนัก ท่านผู้อ่านที่รัก เรื่องที่พ่อกำราบปราบมารกระจ้อยร่อยหัวแข็งอย่างผู้เขียนนี้ก็ดี เรื่องราวของบ้านซอยสายลมก็ดี เรื่องราวของวัดท่าซุงก็ดี จะขอพักไว้ก่อน จะทยอยเล่าให้ฟังเป็นอารัมภบทนำหน้าบันทึกแต่ละตอนเป็นลำดับไป สำหรับเรื่องราวบนเส้นทางพระโยคาวจรนี้ เป็นความทรงจำส่วนตัวที่ผ่านเข้ามาในชีวิต นับแต่ได้กราบเท้าฝากตัวเป็นลูกคนหนึ่งของพระคุณพ่อ หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง และเป็นเรื่องราวของพระสุปฏิปันโนที่มีตัวตนอยู่จริงๆ ในยุคปัจจุบัน ท่านเหล่านี้ได้กล่าวถึงพระคุณพ่อให้ผู้เขียนฟังเป็นส่วนตัวบ้าง ผู้เขียนได้รู้ ได้เห็น ได้ยิน ด้วยตัวเองเพราะมีส่วนอยู่ในเหตุการณ์นั้นบ้าง จึงทรงจำไว้ประหนึ่งส่วนสำคัญของชีวิตตัวเอง ฉะนั้น เรื่องราวนี้จึงเป็นบันทึกความประทับใจส่วนตัวของผู้เขียนที่มีต่อพระคุณพ่อ ลีลาที่ลูกจะบันทึกพ่อไว้ในใจตัวเอง อาจจะไม่เป็นที่ถูกใจ หรืออาจจะเป็นที่ถูกใจของใครก็ได้ หากท่านผู้อ่านจะได้เพิ่มความเข้าใจ และภูมิใจในตัวพ่อขึ้นมาสักหน่อยหนึ่ง ผู้เขียนก็พอใจแล้วตอนที่หนึ่ง เตรียมงานรับพระสุปฏิปันโน บ้านซอยสายลม สมัยปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บรรยากาศไม่เหมือนในสมัยนี้ ในช่วงเวลานั้นลูกศิษย์ของพ่อรุ่นเก่าๆ คงจะจำได้ว่า ห้องปฏิบัติพระกรรมฐานของพวกเรา บรรจุคนได้ประมาณ ห้าสิบ คนก็แน่นแล้ว ตรงโต๊ะเก็บเงินและจำหน่ายวัตถุมงคล มีเก้าอี้รับแขกนั่งได้ สี่ถึงห้า คน ตรงนี้แหละที่ผู้เขียนได้พบ พี่อ๋อย ได้พบพ่อ หลังจากที่งุนงงตามหามานานแสนนาน เรื่องอื่นๆเอาไว้ทีหลัง เอากันตรงความจริงที่บ้านนี้เป็นที่ให้ชีวิตแก่ผู้เขียน ความทุกข์ ความสุข หรือความสมปรารถนานั้นต่างกันไปตามความคิดเห็นของแต่ละคนเมื่อเราได้รับความสุขสมปรารถนาในที่ใด ที่นั้นคือ บ้าน ที่เราจะขอตอบแทนด้วยความรักและขอบคุณไปจนตลอดชีวิต ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ทางวัดท่าสุงของเราจะมีงานฉลองวัดครั้งสำคัญ เหตุผลต้นปลายที่จัดงานมีพ่อองค์เดียวที่ทราบและสั่งการให้เตรียมงานใหญ่ และหน่วยงานที่พ่อสั่งให้เตรียมและดำเนินงานทั้งหมดคือ บ้านสายลม ซึ่งขณะนั้นคุณเฉิดศรีสุขสวัสดิ์ณอยุธยา พี่อ๋อย ภรรยาคู่ชีวิตท่านเจ้ากรมเสริม ผู้ยังชีวิตอันทรงคุณประโยชน์ต่อพระศาสนา เป็นหัวแรงสำคัญในการจัดงาน งานนั้นเป็นงานใหญ่มาก เพราะชื่อว่าเป็นงานฉลองวัดที่พ่อของเราสร้างเป็นวัดสุดท้ายและองค์ท่านเองจะสถิตอยู่ที่นี่จนวันตายประการหนึ่ง ทั้งยังมีการหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ปานวัดบางนมโค ผู้ซึ่งพ่อยกไว้ในฐานะอาจารย์และพ่อ และหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ใหญ่ เจ้าอาวาสวัดท่าสุงในสมัยโบราณโน้นประการหนึ่ง มีการนิมนต์พระสงฆ์องค์สำคัญสำคัญที่พ่อเรียกว่าพระสุปฏิปันโน มาโปรดลูกหลานถึงสิบองค์ประการหนึ่ง และประการสำคัญที่สุด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมเจ้าฟ้า
จะเสด็จเททองหล่อพระรูปดังกล่าวอีกด้วย การเตรียมงานจึงทั้งใหญ่และยุ่งทุกอย่าง แต่ก็เป็นงานที่เต็มใจทำ แย่งกันทำ ทำด้วยใจที่เป็นสุข สำหรับผู้เขียนนั้น มีวาสนาเกินบุญตัวเหลือจะประมาณได้ เพราะได้รับการคัดเลือกจากพี่อ๋อย ให้ทำหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานรับใช้พระสุปฏิปันโนกับเขาด้วย จึงจะขอเล่าเหตุการณ์เฉพาะจุดที่ตัวเองรู้เห็น และทำมาด้วยตัวเองให้ท่านที่สนใจทราบ แน่นอนที่สุดที่จุดอื่นๆจะต้องยุ่งยากลำบาก กาย ใจ มากกว่าจุดรับใช้พระสุปฏิปันโน เช่น ท่านจะต้องเตรียมสถานที่หล่อพระ สถานที่ในหลวงจะทรงประทับ พิธีการ ค่าใช้จ่าย และบุคลากรต่างๆนั้น เหลือวิสัยที่ผู้เขียนจะเข้าใจได้ และไม่มีโอกาสได้สัมผัสงานนั้นด้วย แต่จุดงานรับใช้พระสุปฏิปันโนก็ช่างชื่นใจ ลำบากใจ และเป็นสุขน้อยกว่าจุดอื่นเสียที่ไหน เป้าหมายของงานนี้คือ จะต้องจัดกุฏิเรือนไทยสิบหลังให้เรียบร้อย พอที่พระระดับนั้นพักได้สบายอิริยาบถของท่าน กุฏิสิบหลังนั้น ถ้าจะดูในปัจจุบัน จะอยู่ด้านหลังพระอุโบสถหันหลังชนกำแพงศาลาสิบสองไร่ ตอนนั้นยังเป็นทุ่งนา อีกไม่นานกุฏิก็คงถูกรื้อสร้างใหม่ เพราะสภาพย่ำแย่เต็มทนแล้ว แต่ถ้ามองในสมัยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็เป็นกุฏิใหม่เอี่ยมโก้หรูที่สุดของวัดเรา ตรงหน้ากุฏิสิบหลัง เมื่อปีหนึ่งแปด ยังไม่มีห้องพักสิบเจ็ดหลังมาบดบังให้เสียสวย แต่ว่าพื้นวัดท่านเอ๋ย พื้นที่วัดจากประตูทางเข้าวัดหน้าพระอุโบสถ มาถึงรอบบริเวณฝั่งพระอุโบสถ ทั้งหมดมันเป็นดินลูกรัง เป็นหลุมเป็นบ่อ ต้นพิกุล ต้นหูกวางยังไม่มี ตัวพระอุโบสถยังไม่ได้โบกปูน ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีกำแพงแก้ว ศาลาธรรมสถิต ที่พักผู้หญิงยังสร้างไม่เสร็จ ศาลาพระพินิจอักษร ที่ปัจจุบันใช้ทำบุญใส่บาตรฟังเทศน์ ยังไม่มีแม้แต่เสาสักต้น มันโล่งแบบขรุขระไปจนถึงเรือนรัตนพฤกษ์ริมกำแพง ซึ่งตอนนั้นสร้างเสร็จแล้ว ร้านโยมกิมกียังไม่มี แต่ว่ามีกำแพงล้อมเนื้อที่หกไร่ไว้แล้วเช่นปัจจุบันนี้ และก็มีเนื้อที่ของวัดเพียงเท่านั้นเอง ทางฝั่งถนนด้านนี้นี่แหละ ตรงนี้แหละ จะต้องรับเสด็จในหลวงและพระบรมราชินี จะต้องรับรองพระสุปฏิปันโน ซึ่งเป็นยิ่งกว่าเทพเจ้าของถิ่นภาคเหนือและภาคกลางถึงสิบองค์ ท่านคงจะเห็นใจผู้เขียน ที่ต้องเล่าชักนำให้เห็นเป็นปลื้มไปกับผู้เขียนด้วย สำหรับหลวงปู่สุปฏิปันโนที่ได้รับนิมนต์มา หรือจะพูดให้ถูกก็คือ พ่อไปฉุดออกมาจากป่าบ้าง จากที่เร้นกายสบายอิริยาบถบ้าง มีทั้งหมดสิบองค์พอดีกับกุฏิสิบหลัง ผู้เขียนจะเรียงลำดับให้ท่านทราบแบบเข้าไปกราบพบทีละกุฏิดังนี้ เริ่มจากทางบันไดขึ้นไปศาลาสองไร่ กุฏิหลังที่หนึ่งเป็นที่พักของ หลวงปู่กล่อม ท่านเจ้าคุณธรรมวราลังการ วัดบุพารามกรุงเทพ กุฏิหลังที่สองเป็นที่พักของ หลวงปู่บุตรดาถาวโร ตอนนั้นท่านจำพรรษาอยู่ที่อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท กุฏิหลังที่สามเป็นที่พักของ หลวงปู่คำแสนคุณาลังกาโร วัดดอนมูล จังหวัดเชียงใหม่ เราเรียกท่านว่าหลวงปู่คำแสนเล็ก อาจเป็นเพราะองค์ท่านเล็กกว่าหลวงปู่คำแสนอีกองค์หนึ่ง กุฏิหลังที่สี่เป็นที่พักของ หลวงปู่คำแสนใหญ่ พระครูสุคันธศีล วัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่ องค์ท่านสูงใหญ่กว่าหลวงปู่คำแสนเล็ก ยิ้มสวยชื่นใจบอกไม่ถูก กุฏิหลังที่ห้าเป็นที่พักของ หลวงปู่ชุ่มโพธิโก วัดวังมุย จังหวัดลำพูน ศิษย์เอกผู้รับมอบครอบครองไม้เท้าและตาลปัตรหางนกยุงของหลวงปู่ครูบาศรีวิชัย เทพเจ้าแห่งดอยสุเทพ กุฏิหลังที่หกเป็นที่พักของ หลวงปู่วัดน้ำบ่อหลวง ครูบาอินทจักรสังวร กุฏิหลังที่เจ็ดเป็นที่พักของ หลวงปู่สิม วัดถ้ำผาปล่อง จังหวัดเชียงใหม่ กุฏิหลังที่แปดเป็นที่พักของ หลวงปู่ครูบาธรรมชัย วัดทุ่งหลวง จังหวัดเชียงใหม่ กุฏิหลังที่เก้าเป็นที่พักของ หลวงปู่มหาอัมพันธ์ วัดเทพศิรินทร์กรุงเทพ กุฏิหลังที่สิบติดกับศาลาพระพินิจเป็นที่พักของ หลวงปู่ครูบาชัยวงศา วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี จังหวัดลำพูน เป็นอย่างไรบ้างท่านผู้อ่าน เห็นไหมว่าเป็นทั้งบุญวาสนาและเวรกรรมของผู้เขียนขนาดไหน ที่ได้รับหน้าที่ปรนนิบัติวัดถากพระคุณเจ้าทั้งหมดนี้ ร่วมกับพี่น้องลูกพ่อผู้ร่วมวาสนาชะตากรรมเดียวกันอีกเกือบยี่สิบท่าน ใครได้กำไร ใครขาดทุนไปบ้าง ก็แล้วแต่จะตักตวงเอาเอง และต้องขอประทานโทษย้อนหลังไปยังบางท่านซึ่งอาจมีการขัดสี กระทบกระเทือนหู ตา จิตใจกันบ้าง ซึ่งเป็นธรรมดาของการทำงานแบบฆราวาสผู้มุ่งบุญรุนแรงเกินไป แล้วก็ไม่มีอะไรเหลือในที่สุด งานนี้จัดขึ้นในปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด แดดกล้าขนาดไหน ท่านลองเดาดูเถิด ต้องวิ่งทำงานแบกหาม ขนย้าย กวาด ล้าง จนในที่สุดงานหยาบก็สิ้นสุดลง ปูที่หลับปัดที่นอน จัดที่นั่งเรียบร้อยทุกกุฏิ จัดลูกศิษย์ประจำหน้าที่ครบองค์ละสองคน วางลู่ทางลำเลียงอาหารเช้า เพลเรียบร้อย น่าชมเชย แต่อย่าเพิ่งยิ้มท่านเอ๋ย ตอนต่อไปก็จะทราบว่าคำว่ายิ้มไม่ออก บอกบุญไม่ถูกนั้น มันพอจะมีเล่าให้ฟังกันได้ เป็นอันว่าทุกอย่างได้จัดขึ้นเรียบร้อย พอที่จะรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมเจ้าฟ้าที่โดยเสด็จด้วย พร้อมที่จะถวายความสะดวกแก่พระคุณหลวงปู่ทั้งหลายตามสมควร เท่าที่ทำได้ในเวลานั้น ก่อนในหลวงจะเสด็จ หลวงปู่ทั้งหลายก็ทยอยกันเดินทางมาถึง ในตอนต่อไปก็จะเริ่มต้อนรับและสัมผัสกระแสพระสุปฏิปันโน ซึ่งช่างเยือกเย็นเป็นสุข บรรยายได้ยากเย็นอะไรอย่างนั้น